สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการ Top Trending Car วันนี้เราพบพลังอันล้นเหลือในรูปแบบของเครื่องบินไฟเตอร์ เครื่องบินรบระดับโลกกับชื่อที่โด่งดังอย่าง F-16V Block เศษ 70/72 หรือที่หลายคนเรียกว่า Viper V Generation ใหม่ อย่าเพิ่งเบือนหน้าหนี ถึงมันจะเป็นเครื่องบินรบแต่ความเร็วความตื่นเต้นและนวัตกรรมของมันแรงไม่แพ้รถซูเปอร์คาร์แน่นอนครับ ลองนึกภาพเครื่องบินที่ดีขึ้นทั้งอากาศวิ่งคว้าเป้าหมายได้แม่นยำกว่าเดิม คล่องแคล่วกว่าเดิมมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่แกะกล่อง เช่นเครื่องเรดาร์ AESA คอกพิทกระจกดิจิทัล และอาวุธรุ่นใหม่ๆ วันนี้เราจะพาไปรู้จักทุกแง่มุมทั้งข้อมูลเชิงเทคนิคเบื้องหลังการพัฒนาการติดตั้งใช้งานจริงในกองทัพตลอดจนข้อดีข้อด้อยเมื่อเทียบกับ F-16 รุ่นก่อนจะเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปแนวซิ่งจักรวาลแบบนี้อีกนะครับ ที่สำคัญ ชวนเพื่อนๆมาเม้นบอกผมด้านล่างแล้วรอบหน้ามีอะไรน่าสนใจจะ request ได้เลยครับ -1 เกริ่นนำ F-16V บล็อกเศษ 70/72 คือวิวัฒนาการลำดับล่าสุดของ F-16 Fighting Falcon เครื่องบินขับไล่ที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 1970 แต่ความนิยมยังไม่จางหายเพราะรุ่นใหม่มาพร้อมระบบเรดาร์ AESA แบบ Active Electronically Scan Array ซึ่งถือเป็นของใหม่สำหรับ F-16 ระบบนี้ช่วยให้สามารถตรวจจับเป้าหมายที่ไกลมากขึ้น ทนทานต่อสัญญาณรบกวนหรือ ECM และยังสามารถติดตามเป้าหมายหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกัน ระบบนำทางทำได้แม่นขึ้นแถมเปิดช่องเตือนภัยมากขึ้นเป็นต้น และนอกจากนั้นยังมีการยกเครื่องคอกพิทใหม่เป็นกระจกดิจิทัล แนวคิดคล้ายกับรถสปอร์ตยุคใหม่ ที่จอมอนิเตอร์ใหญ่ขึ้นแสดงผลทัชสกรีนได้และปรับอินเทอร์เฟซให้ใช้ง่าย -2 ประวัติโดยสังเขป F-16 เปิดตัวในปี 1974 และกลายเป็นเครื่องบินรบยอดนิยมในกองทัพมากกว่า 25 กองทัพทั่วโลก ในปี 2015 โครงการ F-16V เปิดออกมาโดย Lockheed Martin เพื่ออัปเกรด F-16 เดิมและยังเสนอขายเครื่องใหม่ในเวอร์ชันบล็อกเศษ 70/72 บล็อก 70 คือรุ่นเครื่องใหม่ส่งมอบให้กองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกา รหัส F-16V ส่วนบล็อก 72 คือรุ่นส่งออกสำหรับลูกค้าต่างประเทศ เช่นกรีซ บาห์เรน บูกินาฟาโซ และอีกหลายชาติ แม้จะดูเป็นแค่เวอร์ชั่นปรับปรุง แต่แท้จริงแล้วคือการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบอิเล็กทรอนิกส์ครั้งใหญ่ จับคู่กับโครงสร้างเก่าทำให้ F-16V กลายเป็นเครื่องบินที่ทันสมัยระดับโลก -3 ขุมพลังและสมรรถนะการบิน เครื่องยนต์ GEF 110 GE 129 หรือ F100 PW 229 ขึ้นกับประเทศ ให้แรงขับเฉียด 29,000 ถึง 29,500 ปอนด์ เมื่อจับกับน้ำหนักลำตัว 12,000 ปอนด์ น้ำหนักลำเปล่า จะได้อัตราส่วนแรงขับ น้ำหนักสูงถึง 1 ต่อ 1 หรือมากกว่า นั่นหมายถึง เครื่องบินขึ้นตัวเองขึ้นเวหาได้สบายๆ F-16V สามารถบินความเร็วเกินแมค2ประมาณ 2,100 กิโลเมตร ชั่วโมง สามารถปีนขึ้นถึง 50,000 ฟุตในไม่กี่นาที ระบบไมโครคอมพิวเตอร์ในคอกพิทประมวลผลเส้นทาง บินหลบหรือปฏิบัติการได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ Flight Control แบบ Fly by Wire ที่ออกแบบมาอย่างคล่องแคล่วแน่นิ่งให้ความรู้สึกเหมือนขับรถสปอร์ตบนทางอากาศ -4 ระบบเรดาร์ AESA นี่คือหัวใจของ F-16V เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน AESA Active Electronically Scan Array แตกต่างจากเรดาร์เก่าที่ต้องหมุนจานค้นหา เพราะใช้ช่องคลื่นเรียงกันหลายช่อง ส่งและรับสัญญาณได้หลายจุดพร้อมกัน F-16V ติดระบบ APG 83 SABR ที่ Lockheed Martin สร้างขึ้นในการอัปเกรด AESA ให้กับ F-16 จุดเด่น ตรวจจับเป้าหมายระยะไกลกว่าเดิมหลายเท่า สามารถติดตามเป้าหมายหลายตัวพร้อมกัน ความทนทานต่อ ECM สูง เปิดช่องสแกนขยายเพิ่มการตระหนักสถานการณ์ ระบบนี้ไม่ได้ส่งผลแค่ต่อการโจมตี แต่ช่วยในอากาศปะทะจริงให้พิกัดดีมีภาพอากาศแม่นยำตัดสินใจได้ไวขึ้น-5 คอกพิทดิจิทัล สิ่งที่รู้สึกเหมือนได้ขึ้นรถหรู แต่เป็นในอวกาศ แทนที่แผงเครื่องมืออนาล็อกแบบเดิม ถูกแทนด้วยจอโทรจิตขนาดใหญ่พ่วงด้วยระบบจอสัมผัสอินเทอร์เฟซเข้าใจง่าย นักบิน F-16V มักเรียกคอกพิทแบบนี้ว่า Glass Cockpit หรือ AIM 9X Support สามารถสลับข้อมูลได้ตามสถานการณ์ เช่นแผนที่ เรดาร์ สถานการณ์รอบลำ เป้าใกล้สุดรวมถึงภาพจากกล้องนำทางกลางคืน เชื่อมต่อข้อมูลกับเครือข่ายสหรัฐอเมริกา และพันธมิตรผ่านลิงก์ข้อมูลลิงก์-16 ทำให้การปฏิบัติการเป็นทีมมีประสิทธิภาพเหมือน CIA แบบไม่มีพลาด-6 ระบบอาวุธ F-16V รองรับอาวุธรุ่นใหม่ไม่แพ้เครื่องระดับ 5 ของสหรัฐอเมริกา ขีดจรวด AIM 120 AMRAAM ที่ยิงจากนอกสายตา Beyond Visual Range จรวดนำวิถีด้วยเลเซอร์เช่น AGM 65 Maverick ติดตั้งอาวุธนำวิถีด้วย GPS เช่น JDAM จรวดเวอร์ชันอัปเดตและปืน 20 มิลลิเมตร M61A1 Vulcan High Speed 6 ลำกล้อง ระบบสิ่งนี้เหมือนการอัปเกรดฟังก์ชันซูเปอร์คาร์ให้ขับได้ทั้งบนสนามแข่งทางตรงและทางออฟโรด-7 บทบาทการใช้งาน F-16V ถูกใช้งานในหลากหลายรูปแบบ Dominant อากาศยึดสูงสุด Air Superiority ปราบปรามศัตรูในอากาศ Close Air Support ช่วยรบใกล้พื้น Deep Strike โจมตีเป้าหมายระยะไกล Seize Depth กำจัดศูนย์ควบคุมด้านอากาศของศัตรู ลูกค้าที่ใช้งานมีหลายประเทศนำไปปรับใช้ตามภูมิประเทศและยุทธศาสตร์ของตน ตัวอย่างเช่น กรีซ บาเรน บูกินาฟาโซ และอีกหลายชาติ สำหรับกองทัพอากาศไทยขณะนี้ก็มีการพิจารณาตัวเลือกอัปเกรด F-16 เดิมเป็น V ในอนาคตเช่นกัน 8. เปรียบเทียบกับ F-16 รุ่นอื่น ก่อนหน้า F-16V ได้แก่บล็อกเศษ 50/52 และบล็อก 60 แต่ V แตกต่างอย่างเด่นชัดในเรื่องเรดาร์ AESA แทนจาก PESA C-band ดั้งเดิม คอกพิทกระจกแทนแผงอนาล็อก ระบบซอฟต์แวร์และลิงก์ข้อมูลรุ่นล่าสุด ระยะตรวจจับและยิงเป้าหมายไกลกว่าเดิม สมรรถนะในสนามต่อสู้สูงขึ้นแถมระบบอิเล็กทรอนิกส์ปรับปรุงใหม่ ซึ่งถ้าคิดเป็นรถยนต์มันเหมือนอัปเกรดจากรถขับหลังธรรมดา เป็นรถซูเปอร์คาร์ AWD พร้อมเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ในคอกพิท 9. จุดแข็งและข้อจำกัด จุดแข็ง ราคาถูกกว่าการซื้อเครื่องบินรบรุ่น 5 เช่น F-35 มีเครื่องบินให้เลือกอัปเกรดหลายพันลำทั่วโลก ประสิทธิภาพใกล้เคียง F-35 ในบางด้านโดยเฉพาะการลาดตระเวนอากาศ เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ทันสมัย ระบบลิงก์ข้อมูลสามารถเชื่อมต่อในปฏิบัติการที่ซับซ้อน ข้อจำกัด แม้จรวดนำวิถีระยะไกลจะยังสู้ F-35 หรือ Su-57 ไม่ได้ในสถานการณ์จริง รูปลักษณ์ยังไม่ stealth จริงแบบซ่อนตัว อายุการใช้โครงสร้างนานมาก ต้องตรวจสอบและเสียเงินซ่อมบำรุงบ่อย หากประเทศไม่มี F-16 รุ่นก่อนต้องซื้อเครื่องใหม่ บล็อก 70 ซึ่งราคาก็พุ่งขึ้นมาก หากเจอสถานการณ์ที่ต้องการ stealth จัดเครื่องลำนี้ก็ยังมีข้อจำกัด 10. กรณีศึกษาในกองทัพโลก กรีซได้สั่งซื้อบล็อก 70 เพื่อเสริมกำลังความมั่นคงบนคาบสมุทรบอลข่าน บาเรนใช้มันเพื่อปราบปรามการก่อการร้ายในตะวันออกกลาง บูกินาฟาโซใช้ในปฏิบัติการรักษาความมั่นคงในทวีปแอฟริกา สิ่งที่น่าสนใจคือ กองทัพอากาศทั่วโลกยอมจ่ายเงินเพื่ออัปเกรดจากรุ่นเดิม เพราะเครื่องบินเก่าที่มีอยู่ก็สามารถพัฒนาให้ทันสมัยได้ในราคาไม่แพงเหมือนเปลี่ยนเครื่องใหม่ 11. มาดูวิสัยทัศน์ตลาดโลก ถึง F-16 จะไม่ใช่เครื่องบินใหม่ล่าสุดแต่ล็อกฮีดมาตินวางกลยุทธ์ให้มันใช้ได้นานไปอีกหลายสิบปี AESA เริ่มถูกใช้จริงในหลากหลายเครื่องบิน ลิงก์-16 และเครือข่ายผู้ใช้งานกำลังขยายตัว หากนับทางธุรกิจ F-16V ถูกเสนอขายให้กว่า 25 ประเทศ ระยะยาวราคา maintenance ลดลงน้ำมันยังใช้ได้กับเครือข่ายการ support ที่กว้าง ทางเลือกอัปเกรด F-16V จึงดูเหมือนเส้นทางคุ้มค่าสำหรับกองทัพทั่วโลก 12. ความรู้สึกเมื่อบิน F-16V ลองจินตนาการครับ คุณนักบินทำการบินขึ้นบนรันเวย์ เลือกเป้าหมายป้ายจะแสดงพร้อมเรดาร์แบบ AESA อัตราเร่ง 2 เครื่องยนต์เหมือนรถยนต์ซูเปอร์คาร์ วิ่งทะยานบนฟ้า แมท1ผ่านไปแล้ว แมท1.5 ผ่านไปแล้ว จนแมท2ทุกการบังคับควบคุมเกิดจากระบบ Fly by Wire ที่แม่นยำ มองออกกระจก cockpit เห็นท้องฟ้าไร้มลภาวะไม่มีรถขวางมีแต่ฟ้า และโชว์ความเป็นนายเหนือเวหาอย่างบินเดี่ยว หากพบเป้าหมายศัตรูหรือสนามรบก็แค่แตะแผงควบคุมระบบจะช่วยคำนวณเส้นทางยิงให้แม่นขึ้น ปลอดภัยและเร็ว 13 เบื้องหลังการผลิตและอัปเกรด Lockheed Martin ร่วมมือกับบริษัท GE เครื่องยนต์ Raytheon ระบบอิเล็กทรอนิกส์ BAE System ลิงก์ข้อมูล และอีกหลาย partner กระบวนการอัปเกรด F-16 ที่มีอยู่เริ่มจาก 1. ถอดเรดาร์เก่า 2. เดินสายไฟฟ้าใหม่และติดตั้งจอ cockpit 3. ติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์ใหม่และเวิร์กช็อปซอฟต์แวร์ 4. ทดสอบภาคพื้นและบินทดสอบที่โรงงาน เหมือนการ redesign รถเก่าให้เหมือนรถต้นแบบยุคใหม่เลยครับ แต่มันคือเฟรมวินัทที่บินได้จริง 14. ข้อได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ ลดช่องว่างกับคู่แข่งที่มีเครื่องบินรุ่น 5 ทำให้กองทัพมีความพร้อมสูงในสงครามยุค Data Driven สามารถจัดหา Dot Inventory ได้เร็วกว่า หลีกเลี่ยงข้อจำกัดจากการส่งออก Export Restriction ที่มักมากับ F-35 สามารถบูรณาการเข้ากับพันธมิตร NATO ได้อย่างลื่นไหลผ่านมาตรฐานลิงก์-16 15 ปิดท้ายและเชิญชวน สรุปแล้ว F-16V บล็อกเศษ70ส่วน72 คือเครื่องบินรบรุ่นพัฒนาที่ออกแบบมาเสมือนรถสปอร์ตระดับสูงในโลกแห่งการบิน แรงเร็วฉลาดคล่องตัวและทันสมัยถูกอัปเกรดในหลายมิติทำให้ไม่ตอกรุ่น หากกองทัพไทยเลือกจะเดินตามแนวเส้นทางนี้ในอนาคต มันอาจเป็นแผนที่คุ้มค่าทั้งด้านยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจ ถ้าใครชอบคลิปไลฟ์สไตล์แบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย และถ้าคิดว่าจะทำคลิปรถแบบนี้อีก ก็บอกผมด้วยนะครับ เดี๋ยวลุยกันต่อ